แต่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  เคลม มา ปีเราจะมาเล่น กาลีนาฟรีฟรีกันนะครับ ตึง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  ตึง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  แต่แอแอแอล แต่แอล โคตรโหดโคตรเต็งโคตรอันตราย รหัสเข้าเกมมาแล้ว อะไรวะไอ้ป้าเดี๋ยว นั่น เออไอ้ป้าเดี๋ยววะ เกมกากเลิกเล่นเลิกเล่น ไอ้ป้าเดี๋ยววะ เฮ้ยหรือว่า ไอ้มาหรือไอ้ก้าว หรือไอ้โช หรือใครก็ไม่รู้ ใครวะ เฮ้ยเอาดี ถ้าคุณให้ผม มาเออโชว์แบบว่า ใครวะแล้วมันดูหน้าผมไม่ได้อะ แม่ อืม มันดิบรถ เกมนี้ เอฟ อาร์ Legend ไม่บอก ตรงนี้โชว์แน่ เฮ้ย เฮ้ย ปรับเถอะตรงไหนวะ นี่ไง สี่เก้าก็ มาดิฟสกิบิตี้กันดีกว่า เฮ้ยอันนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เซิร์ฟไทยแลนด์ เอเชียเอเชีย โอ้โหก็ต้อง เฮ้ย เซิร์ฟไหนดีวะ อเมริกาบราซิล เซิร์ฟบราซิล เออนี่แหละไอ เนี่ยไอบาซัน ไอ ใบ ว่าสนิท เซิร์ฟบราซิลโอ้แดงเถือก แดงเถือก แดงเถือก แดงเถือกแดงเถือกเวอร์ชันมันไม่อัปเดตกันวะ กูต้องเล่นคนเดียวเหงาเงา กูเรียกโซนเอเชีย ผมว่าจะ จี วี ดี เฮ้ย ไปดูไอเสกไลกันดีเอ้ยเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอโยไอ้สัตว์ ได้เลยได้เลยนะ ว่าแล้วเฮ้ย ยังไปแล้วอยู่ เปิดดูไม่ได้ อืม มันไม่ค่อยจะมีคนอัปเดตเกมนี้เท่าไหร่เพราะ เฮ้ย คนดูสาม เฮ้ย ใครวะ ไอโช กับใครก็ไม่รู้หนึ่งคนก็สวัสดีก่อน รอเลย รอเลย รอให้กูรอเลย เอ้ย ไม่ใช่ ให้ผมรออะไร อ่า เฮ้ย มองหน้าทำไมวะไอ้รถเรือเนี่ย ไม่ เอ้า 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 เอ็มชัวร์ ไม่ ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ หมายถึง เรียบร้อยเดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวเดี๋ยว แบนคำ แบน แบน อะไรกูไม่ต้องดู ไป ลืมไป มันคือมูล เอาละ ผมก็สวัสดี แล้วก็เอ้ย เอเอนี่หว่าไอ้น้อง โหดเกินโหดเกิน โอ้ย คนดูห้าล้านคนหยอกหยอก ไอ ไอมูน ไปเล่นฟรีไฟดี เดี๋ยวไอเอ็มเล่นด้วย สวัสดี ผมว่าผมไปเล่นเกม Roblox ดีกว่า เกม เอ้ย ลืมลืม แน่เกือบไปแล้ว กูหลับ อืม โอเค กูหลับตาละ ไลฟ์ได้ปะ ดี นี่ฟรีไฟมาแล้ว โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย เฮ้ย เฮ้ย เออ ลืมใส่ลิงก์โดเนทว่ะ ช่างแม่ง ไม่ต้องใส่หรอก แต่ใส่หน้า เดี๋ยวไปนอนละ แล้วมึง หยอกหยอก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เห็น เห็น อืม โอเค ตั้งค่าตอนนี้คงไม่ทัน โอ้ยังจากไม่เข้า ออกละ ออกละ ออกแล้ว โอ้ อะไร ไม่เข้า ไม่เข้า Free Fire ไม่ได้ Free Fire ดีกว่า Free Fire เกมดีน้ำมัน นี่ ต้องเล่นเกมนี้ ไม่ เอ้ย นี่ต้องเล่น Roblox ต้องเล่น Roblox นะครับเนี่ย ไอเอ็มเล่น Free Fire กับไอเรก เฮ้ยกู กูเปลี่ยนเล่น Roblox เลยน้อง ฟรีฟง Free Fire อะไรตกยุคเลยทำไมมันเป็นสีขาวอะ จะตายยังไง มาครับเอาชีวิตรอดสิบวัน เอาดีมาดูทำเลยไหม ทำเลยเดี๋ยวกูทำเลย นะครับชีวิตรอดสิบวันอะ สิบวันมันจะไปยากอะไรวะ แค่สิบวัน แค่สิบวันมันจะไปยากอะไร อัปเดตแล้ววะ ทั้งแม่ง มันอัปเดตร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ เออ ทั้งแม่ง คอยอัปเดต ทีหลัง นะครับ เอาชีวิตรอดสิบวัน โอ้ชิวชิว ชิวชิว ชิวชิวชิวจัดชิวชิวจัดชิวจัด โอ้ขออะไรที่มันยากกว่านี้นะหยอกหยอกหยอก โคตรชิว